แดน หลายๆ คนคงจะพอทราบกันแล้วนะคะ ว่าขยะในชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยพลาสติก และพลาสติกนั้นใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายที่ยาวนานมาก และมันนานเท่าไหร่กันล่ะคะ บอกได้เลยว่าประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปีค่ะ โอ้โห ถ้าคนเรามีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ปี เราตายแล้วเกิดใหม่ได้ หก รอบ พลาสติกก็ยังไม่ย่อยสลายเลยนะเนี่ย ขอถามตรงๆเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้เราเลี่ยงการใช้พลาสติกได้จริงหรือ ยกตัวอย่างง่ายๆ ลองสังเกตตามห้างสรรพสินค้า หรือร้านสะดวกซื้อต่างๆ ที่มีการรณรงค์งดใช้ถุงพลาสติกอย่างจริงจัง ช่วงแรกๆก็เห็นใช้ถุงผ้า หรือตะกร้า แต่หลังๆมานี้ยอมจ่ายเงินหนึ่งบาทเพื่อซื้อถุงพลาสติก ใช้ใส่ของกินและของใช้กลับบ้านกัน ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ในเมื่อเราไม่สามารถลด ละ เลิก ใช้พลาสติกได้ ทำไมเราไม่หันมาหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันกับพลาสติกอย่างมีความสุขกันล่ะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้วิธีการมาบ้างแล้ว แต่เราจะย้ำเข้าไปให้ลึกสุดใจกันค่ะ วิธีแรกคือการลดการใช้ที่เรียกกันว่า reduce ต่อมาเมื่อลดการใช้ไม่ได้ ก็ใช้ซ้ำหลายๆ ครั้ง ที่เรียกกันว่า reuse นั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อใช้ซ้ำจนไม่สามารถใช้ซ้ำได้อีกแล้ว ก็นำมารีไซเคิลค่ะ หรือถ้านำมารีไซเคิลไม่ได้แล้ว หรือนำมารีไซเคิลแล้วไม่คุ้มต้นทุน เราก็สามารถนำพลาสติกเหล่านั้น ตลอดจนขยะต่างๆ มาอัดใส่ขวดพลาสติกใช้แทนอิฐได้นะคะ ที่เราเรียกกันว่า eco brick นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะนำมาใส่ในขวดพลาสติก ขยะเหล่านั้นต้องแห้งและไม่เน่าเสียนะคะ ไม่เช่นนั้นนอกจากจะไม่ช่วยให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคอีกด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมว่า ขยะมีให้เห็นอยู่ทุกที่ ถ้ามันอยู่ในที่ที่เหมาะสม มันก็อาจจะก่อให้เกิดประโยชน์ได้เช่นกันค่ะ รวมถึงบางครั้งกระเป๋าของเราอาจจะเต็มไปด้วยขยะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักษาความสะอาดนะคะ แต่นั่นเป็นเพราะรอบข้างเราไม่มีถังขยะค่ะ กระเป๋าเราจึงกลายเป็นถังขยะจำเป็นนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนรักสิ่งแวดล้อมอย่างเรา ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แล้วคุณล่ะคะ ถ้าคุณมีขยะในมือ คุณจะจัดการกับมันอย่างไร